สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อยสุขุสุคน อันนี้ก็ตอนนี้กำลังแลน ถนนทางด่วนครับพี่น้อง จากนครชัยศรีไปกาญจนบุรี เห็นกันว่าฟรีสิบห้ามื้อครับพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา ก็นับเอาครับพี่น้อง ถึงมือใดก็นับเอา นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศ เหลืออีกอยู่ หกสิบกิโลถึงกาญจนบุรีครับพี่น้อง ไปส่งของ ว้าพี่น้องเอ้ย ทางใหม่ แลนง่ายครับพี่น้อง มือหน้าไผสิไปกาญจนบุรีเนี่ยง่ายครับพี่น้อง แลนทางด่วนนี่เลย ขึ้นทางด่วนเนี่ยแลนยาวเลยครับพี่น้อง มันสิมี เริ่มตั้งแต่บางบางบัวทองครับพี่น้อง บางใหญ่นะครับพี่น้อง ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เกตอะแลนจากนั้นนะครับพี่มา หรือไผไผอยู่ทาง นครปฐมก็มาแลนมาขึ้นทางนี่ก็ได้ครับ มีก็มีมีทางขึ้นอยู่ไอ้ มึงนึงผมไปขึ้นอยู่ตรงไอ้นครชัยศรีครับพี่น้อง ผมไปขึ้นอยู่ของตรงนครชัยศรี จากไอ้ตรงไอ้นครปฐมนี่มันบ่ให้ขึ้นที่จังใดเมื่อ จี พี เอส ผมพาไปขึ้นอยู่นครชัยศรี ก็เห็นก็ว่ามันยังฟรีอยู่สิบห้ามื้อครับพี่น้อง เริ่มวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา ก็ถึงมือใดก็นับไป ผมก็ เพิ่งฮู้คือกันครับพี่น้องพอเพิ่งมามือแรก นี่ก็เพิ่งแล่นเข้าไป เมืองกาญจนบุรีครับพี่น้องไปส่งของมือแรกน้ำ ที่ได้แล่นไปทางนี้ครับพี่น้อง มันหาเงินยากครับพี่น้องเพราะเห็นมีงานขึ้นก็รับเลยแล้ว ข้างหน้าคือฝนที่ตกอะครับพี่น้องข้างหน้าที่ฝนตกแท้ กาญจนบุรีก็ขั้นฝนตกแท้ครับพี่น้องนะ นี่ละ ปาดเบิ่งเรา ทางนี่งามครับบรรยากาศดีครับพี่น้อง ไปแบบเบิ่งไผบ่เครียดเนี่ยไปเบิ่งแบบใครเครียดเครียดเออว่าว่าผิดไปเบียดเครียดเครียดเนี่ยได้มาแล่นถนนนี่เนี่ยบรรยากาศดีครับพี่น้องไอ้โอ้ยข้างหน้าฝนตกเลยครับพี่น้อง ข้างหน้าคือฝนจะตกแหละครับพี่น้อง นี่ก็แล่นไปอีกประมาณ ห้าสิบกิโลครับพี่น้องถึงจะถึงกาญจนบุรี ไปเรื่อยๆไปถึงพุ่นก็อาจสิห้าโมงครึ่งครับพี่น้อง ห้าโมงครึ่งนั่นแหละประมาณห้าโมงครึ่ง บ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ดีนี้ครับพี่น้องดีครับ จากโทรศัพท์ผมมันจับได้งามแล้วบ่บ่ฮู้อันนี้บ่ฮู้ นี่ก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะครับพี่น้อง ไผมาใหม่ก็นี่แหละครับพี่น้องไผเบิ่งบ่จบเกิดเข้ามากันนี่ละถนน ทางด่วนครับ เอ่อบางใหญ่กาญจนบุรีครับพี่น้อง แต่ผมมาขึ้นอยู่นครชัยศรีครับพี่น้องเพราะว่าผมรับของอยู่แถว เนี่ย รับของอยู่กระทุ่มแบนครับพี่น้องก็เลยได้งานมาจากกระทุ่มแบนไปนครศรีเอ้ยไปกาญจนบุรี อ่าไปกาญจนบุรีไปเมืองอะไรในเมืองนะครับพี่น้อง ค่ารถเกือบแปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับพี่น้องหักแล้วก็สิเหลืออยู่แหละประมาณ หกร้อยกว่า ก็เอาครับพี่น้องเห็นจังไดมื้อนี้มันว่าท่านได้งานครับพี่น้องว่าท่านได้งานเพิ่งได้งานเนี่ย เพิ่งได้งานแรกงานสองเพิ่งได้งานสองที่เย็นนะเพิ่งได้งานสองครับพี่น้องเอ้ยหางานยากครับช่วงนี้งานยากอีหลี โอ้ยข้างหน้าฝนตกพี่น้องตกอีหลีเลยนะกาญจนบุรีฝนตกเลย อย่าถ่วมเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ นี่โอ้ยไรอ้อยครับพี่น้อง ไรอ้อยแถวนี้โอ้ทางนี้มีแต่สวนอ้อยนะครับพี่น้องครับสวนอ้อยหลาย สองสองฝั่งเลยสวนอ้อย สวนอ้อยสองฝั่งเลย ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้แหละครับพี่น้องไปเรื่อย ก็เขาก็กำลังปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ว่าทางไหนมันบ่ดีแน่ยังดีแน่เนาะก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนี่ย ทางหน้านะก็กำลังปรับปรุงครับพี่น้องก็ภายในสิบห้ามื้อ เห็นก็บอกให้ฟรีสิบห้ามื้อ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าสิงหา อันนี้ก็วันที่สามเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็วันที่สามเอ กันยาดิครับพี่น้อง ก็ ฟรีถึงใดก็ นับไปครับพี่น้อง น่าจะประมาณวันที่สิบสิบกว่าครับพี่น้อง สิบกว่า ก็ นับเอา <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ผมบอกสดๆอะไรเนี่ยว่าได้ กะยังว่าได้คิดยังเลยคิดอะก็เอาก็เลยตัดสินใจอะเห็นกำลัง แลนรถกันเลยอะถ่ายเลยครับพี่น้องถ่ายเบิ่งบรรยากาศ นี่แหละ เห็นภูเขาแล้วครับพี่น้องเห็นภูเขาแล้ว คือไก่ที่ถึงเมืองกาญละมั้ง ตั้งผุ่นกับฝนตกพี่น้องตั้งผุ่นฝนตก สุพรรณเรื่องไหนล่ะฝนตกอันนี้เมืองกาญ บ่ไกลแล้วครับพี่น้องวิ่งแลนมาเนี่ยมันลอยมันเห็นในนั่นมาเนี่ยร้อยสิบหกกิโลครับพี่น้อง ร้อยสิบหกกิโลสบายสบาย ก็ต้อง แลนแล้วเนาะพี่น้อง อยากได้เงิน เห็นคันขับฟรีก็มาได้คันบ่ฟรีก็บ่ขึ้นแล้วคันบ่ฟรีก็บ่กล้าขึ้นนะครับพี่น้อง พอเห็นก็บอกว่าร้อยห้าสิบบาทติเท่าไหร่อ่ะ บ่แน่ใจครับพี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจว่าค่าทางด่วนมัน เท่าไหร่ ผมก็บ่ได้เบิ่งข้อมูลครับพี่น้องได้ยินแต่กับหมู่ว่าร้อยห้าสิบบาท ก็ใครอยากรู้ก็ไปเบิ่งในข้อมูลในทางการทางได้ครับพี่น้อง ว่าเปิดมือใดจ่ายเอ่อที่ต้องแบบว่า เริ่มจ่ายเงินมือใดว่าซั่นดอก อันนี้พอท่านถึงเขาบอกว่า สิบห้ามือก็ตั้งแต่ยี่สิบเก้าแม่นบ่ครับพี่น้องยี่สิบเก้าตอนนี้ก็เพิ่งได้ สามยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด เพิ่งได้หามือหกมือ เพิ่งเปิดได้หกมือครับพี่น้อง เออ นี่ก็ขามมองไดบ่นี่ เห็นบอกว่าบานโป่งนี่มองเนี่ยถึงบานโป่งแล้วดิโอ้ก็มาตั้งดนแล้วขึ้นมาถึงเพิ่งเพิ่งบานโป่งเด้ บรรยากาศพี่น้องมีสวนอ้อย สวนอ้อยบรรยากาศสวนอ้อย นั่นแหละทางเขากำลังตกแต่งกำลังอันนั้นนะครับพี่น้อง กำลังเฮ็ด นี่แหละครับพี่น้องไปเข้ามากอะเข้ามาได้ กล้องถ่าย เห็นกล้องถ่ายรถคันหนาอยู่ นี่ตรงนี้เขาถ่ายตรงหนึ่งแป๊บเลย
ผมเป็นพนักงานส่งอาหารอยากเรียนต่อแต่
น่ะถ่ายด้วยกันนะ จักถ่ายไผ่มู อย่าถ่ายผมเด้อถ่ายผมบ่เพื่อ กล้องปั๊บปั๊บปั๊บเลยตรงหนึ่ง ถ่ายคันนั้นมั้งน่ะ คันแดงอ่ะเร็ว ผมไม่แลนแค่แปดสิบเองสิถ่ายผมบ่เพราะว่าบ่ให้แลนเกินแปดสิบ ผมแลนแปดสิบเองมันสิถ่ายผมบ่วะ แต่มันหนึ่งเห็นถ่ายอีหลีครับพี่น้องสามเถื่อแป๊บแป๊บแป๊บเลยโอ้โห <laughs> กาญจนบุรีอีกสี่สิบเอ็ดกิโลพี่น้องโอ้ยมีหมา ตาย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  นาย่านครับพี่น้องหมา แลนขามถนนมันเข้ามาได้อย่างไรเนาะ กาญจนบุรีอีกสี่สิบสาม สี่สิบเอ็ดกิโลบ่ไกลครับพี่น้อง ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึงครับพี่น้องเนาะ นี่ละ เป็นหยัง ล่มถึงเขาเพราะว่ารถผม ไม่มีแอร์ผมก็เลยเปิด กระจกครับพี่น้องชมบรรยากาศเย็นๆครับพี่น้องนี่ละ ก็จังไดก็ฝากติดตามในเด้อครับพี่น้องช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล นี่ยังลงก็สิลงให้เบิง สิลงให้เบิงบรรยากาศแบบนี้แหละครับพี่น้อง ไปไสก็สีท้ายให้แบบนี้ละ ขันจังหวะดีครับพี่น้อง นี่รถบ่หลายผมก็เลยกล้าถ่ายคันรถหลายผมก็บ่กล้าถ่ายแล้วครับพี่น้อง จังไดก็ขอบคุณในเด้อครับที่มาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ก็ทางด่วน แต่บางใหญ่กาญจนบุรีครับพี่น้องทางใหม่ก็ลือเพิ่งเปิดให้ทดลองใส่สิบห้ามือ นอกนั้นก็คือสิเก็บตังค์ล่ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ